ครับผมนายนฤเบศบุรพาม6/3เลขที่7ครับวันนี้จะมาทำคลิปสอนทำกับข้าวนะครับโดยเมนูที่ผมเลือกทำวันนี้คือน้ำพริกอ่องนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนว่า ส่วนผสมที่ผมใช้จะมีอะไรบ้างเอ้ยผมลืมบอกผมจะสอนนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะครับสูตรเด็ดที่สุดในเมืองมนุษย์เลยนะครับ โดยส่วนผสมที่ผมจะทำนะครับก็มีเนี่ยดูนะครับแผนกล้องตามนะครับหมูสับครับ แล้วส่วนเครื่องตำที่ผมจะใช้นะครับก็มีหอมแดงกระเทียมกะปิแล้วก็ผักชีนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปตำแล้วก็ จะมีมะเขือเทศนะครับอันนี้ห้ามขาดเลยนะถ้าขาดเนี่ย ยังไงแทบจะใช้คำว่าถ้าขาดส่วนนี้ไป จะไม่ใช่น้ำพริกอ่องก็ว่าได้นะครับโดยผมจะปรุงรสด้วยน้ำปลากับน้ำเนี่ยนะครับดูน้ำตาลปี๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการตำเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอเตรียม
เดี๋ยวเราจะมาตำกันนะครับโดยเราจะใส่หอมแดงลงไปก่อน หอมแดง เฮ้ยใส่หมดเลยก็ได้นี่หว่าหมดเลยหมด เดี๋ยวกะปิไว้ใส่ทีหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแหลกช้า หรือว่าจะใส่รวมกันไปเลยก็ได้นะ แต่ผมเลือกที่จะใส่ทีหลัง เห็นไหม
ลืมบอกนะครับผมตอนนี้ผมตำแหลกนะแต่ลืมบอกว่าต้องใส่พริกด้วยนะครับเอาจริงๆควร จะเป็นพริกแห้งเอาไปทอดแล้วมาตำแต่ว่าตอนนี้พริกแห้งที่บ้านผมหมดนะครับผมก็เลยต้องใช้พริกป่นไปก่อนแต่ไม่เป็นไรครับใช้แทนกันได้เหมือนกัน แล้วหลังนั้นพอเริ่มแหลกปุ๊บมาดูครับผมก็จะ ใส่พริกแห้งและกะปิลงไปตำต่อนะครับดูครับ พริกแห้งผมว่าตามชอบครับผมก็จะใส่ประมาณนี้พอ สักช้อนหนึ่ง ใครชอบเผ็ดเยอะใส่เยอะเผ็ดน้อยใส่น้อยครับ แต่ผมไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลย ไม่เยอะโอเคพอ โอ้โหอันนี้ก็เยอะนะเนี่ย แม่งเดี๋ยว คือก็ได้นะครับ โอเคได้นะเพราะเดี๋ยวโอเคเราทำอะไร ต่อมาผมก็จะมาสาธิตวิธีนึ่งข้าวเหนียวไปด้วยนะเพราะว่าเมนูนี้ผมจะชอบกินกับข้าวเหนียวมากเคล็ดลับของผมคือผมจะใส่ใบเตยลงไปหน่อยเอ้ยลงไปในหม้อนึ่งนะครับโดยการที่ก่อนใส่เราก็จะเหมือนหยำใบเตยก่อน นะครับหยำแล้วก็ จะบิดบิดหน่อย บิดแล้วก็ลงหม้อไป แล้วก็เปิดไฟนะครับ โอเค คนถ่าย โอเค ไฟก็พอดีพอดีครับแล้วก็ ใส่หัว พอ น้ำเดือดเดี๋ยวใส่เราก็จะใส่ข้าวเหนียวตามมาเริ่มนะเราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปนะครับ ผมจะใส่ตู้ถ้าเป็นสูตรผมนะผมจะใส่ตู้มเดียวไปเลย โอเคกวาดลงก่อน โอเคนี่ครับ แล้วก็รอน้ำเดือดแล้วก็ต้องหมั่นเช็คนะครับ คอยดูน้ำด้วยอย่าให้น้ำแห้งเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่แบบ เนี่ยนึ่งอยู่แม่งน้ำแห้งเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ โอเคงั้นแค่นี้เราก็รอให้ น้ำเดือดนะครับแล้วเดี๋ยว ไอ้น้ำแบบก้นหม้อเนี่ยจะทำให้ข้าวเหนียวสุกนะครับ จบขั้นตอนต่อมาเราจะเริ่มการผัดน้ำพริกนะครับ โอเค เราก็จะ นะครับถ้าแห้งเราจะใส่น้ำมันแล้วก็เริ่มจากผัดเครื่องอันนี้ก่อนนะครับ โอเค ไม่ใช่ครับเครื่องอยู่นี่ครับ คนถ่ายรวนนะ โอเคแล้วอันนี้เรามาขั้นตอนการผัดนะผมจะเทน้ำมันลงไปนะครับเอาตอนยาวนะครับ น้ำมัน เยอะเยอะน้ำมัน ถ้าเราใส่น้ำมันนี่เยอะหน่อยนะครับตอนเราเสิร์ฟมันจะเป็นแบบสีเงานะครับ สีเงาสวยถ้าเราอยากได้แบบสีเงาหรือว่าสีแบบมีความเป็นแบบ ยังไงอะเงาอะเราก็ใส่น้ำมันอย่าใส่พริกเยอะหน่อย ผมจะผัดนะครับนะครับเราจะเริ่มใส่ลงไปผัดนะครับ โอเคเราผัด ผมจะถ่ายนะ หมูสับลงไปโอเค ขั้นตอนนี้เราจะเติมน้ำเพิ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำเพิ่มลงไปหน่อยเนี่ยครับพอถ้าน้ำเริ่มเดือดมันก็จะเริ่มมีไอแล้วเดี๋ยวเปิดนี่ โอเคกลับไปที่เดิม โอเคแล้วเดี๋ยว เราใส่น้ำลงไปหน่อย ครับตามขึ้นเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เอาถ่ายไป นะครับ นี่ครับ ปึ๊บโอเค แล้วก็คนนะคนให้เข้ากัน โอเคแล้วทีนี้เราก็เหลือการเคี่ยวนะครับ เคี่ยวไปอีกสักพักแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วเดี๋ยวเสิร์ฟแล้วหยุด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 โอเคนี่คือหลังจากเราผัดเสร็จแล้วนะผมปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลานะครับอันนี้เราผัดเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟหน้าตาหลังผัดเสร็จก็จะ ประมาณนี้นะ เรามาดูข้าวเหนียวนะครับหลังจากผมนึ่งเสร็จแล้วก็นี่จะมีไอแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ โอเค